เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีคุณครูโรงเรียนบ้านกระทุมกุลดนิมิตทุกท่านครับ ผมไพบูลย์ใจกล้านะครับ วันนี้ขอนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงานตามเกณฑ์ ว พี เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ โดยจะขอนำเสนอเป็นรูปแบบ โรดแมป นะครับ ใน สี่ หัวข้อดังต่อไปนี้นะครับ หัวข้อที่ หนึ่ง ส่วนนำครับ สอง การจัดการเรียนรู้ สาม การส่งเสริมและสนับสนุน และ สี่ การพัฒนาตนเองครับ ในส่วนที่ หนึ่ง ส่วนนำนะครับ ขออนุญาตนำเสนอในส่วนที่สำคัญนะครับ ภาระงานของผมนะครับ ผมมีชั่วโมงสอนตามตารางสอนจำนวน สิบเก้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาจำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ครับ สำหรับประเด็นท้าทายนะครับ ชื่อเรื่องว่าการสร้างเสริมสุขภาพของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ผ่านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ ในรายวิชาสุขศึกษาเรื่องอาหารหลัก ห้า หมู่นะครับ ท้าความถึงสภาพปัญหานะครับ สำหรับ เด็กนักเรียนชั้นป สาม ปีนี้นะครับ ผมก็ได้สอนตั้งแต่อยู่ป สอง นะครับ ในรายวิชาสุขศึกษานะครับ ก็ได้เล็งเห็นถึงในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพนะครับ ในเรื่องของการรับประทานอาหารนะครับ เด็กๆนะครับ เขาก็จะชอบรับประทานอาหารที่จำเจนะครับ รับประทานอาหารที่ไม่หลากหลาย แล้วก็ไม่ครบ ห้า หมู่นะครับ เนื่องจากเด็กๆยังขาดความรู้ในเรื่องของอาหารหลัก ห้า หมู่นะครับ ซึ่งบางคนรับประทานอาหารเช่นหมูปิ้งก็จะเป็นหมูปิ้งซ้ำๆนะครับ โปรตีนก็จะได้จากแหล่งเดิมๆนะครับ ไข่ดาวก็จะเป็นไข่ดาวซ้ำๆนะครับ ซึ่งการรับประทานอาหารที่ถูกต้องนะครับ ก็กำหนดไว้เลยนะครับว่าต้องรับประทานอาหารให้หลากหลาย แล้วก็ครบ ห้า หมู่นะครับ นำสู่ในส่วนของการจัดการเรียนรู้นะครับ สำหรับแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ ก็จะเป็นแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องอาหารหลัก ห้า หมู่นะครับ ในรายวิชาพหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ วิชาสุขศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม นะครับ ผมก็ได้นำเสนอในรูปแบบของคิว
อันนี้ข้อตกลงมันต้องไปไป
อาร์ Code นะครับ ในแผนการจัดการเรียนรู้นี้นะครับ
ข้อตกลง
ผมก็ใช้กระบวนการ
ข้อตกลง
สืบเสาะหาความรู้นะครับ Inquiry Process นะครับ
เดือน
ซึ่งก็เป็น Active Learning รูปแบบหนึ่งนะครับ ประกอบด้วย ห้า ขั้นตอนนะครับ ผมอนุญาตขออนุญาตเล่า การจัดการสอนคร่าวๆนะครับ ในขั้นแรกนะครับ ขั้นสร้างความสนใจนะครับ ผมก็จะถามนักเรียนเกี่ยวกับในเรื่องของการรับประทานอาหารมื้อที่ผ่านมานะครับ ใครได้รับประทานอาหารบ้างนะครับ แล้วก็ใครไม่ได้รับประทานอาหารนะครับ ซึ่งผมก็จะสนใจเด็กที่ไม่ได้รับประทานอาหารนะครับ แล้วก็
แปลงรายงาน
ถามเหตุผลนะครับ แล้วก็ย้ำว่าการรับประทานอาหารให้ครบทั้งสามมื้อนะครับ
แปลงรายงานแล้วก็
เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
มันจะขึ้นคะแนนตอนท้าย
ต่อจากนั้นผมก็จะถามเด็กๆว่า นักเรียนมีเมนูอาหารที่ชื่นชอบหรือเปล่านะครับ แล้วก็ให้บอกเมนูอาหารของตนเองนะครับ แล้วก็จะถามในเรื่องของวัตถุดิบที่ใช้ในการประกอบอาหารนะครับ เด็กๆก็จะได้ช่วยกันตอบนะครับ แนวคำตอบก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์ พวกนม พวกผัก พวกผลไม้นะครับ เด็กๆก็ช่วยกันตอบ จากนั้นผมให้เด็กๆช่วยกันลองจัดกลุ่มนะครับ โดยที่ยังไม่เฉลยนะครับ ลองเอามาจัดกลุ่มซิว่า
โซเดียมซิเตตก็จะเป็น
วัตถุดิบทั้งหมดที่พูดมา
ดาราที่
ถ้านำมาจัดจัดได้กี่กลุ่มนะครับ
ที่ สารต้านเสร็จมันก็จะมาเป็น
ต่อมานะครับ ผมก็จะพาเด็กๆนะครับ ร้องเพลง แล้วก็มีการเอ็กซ์ไซส์เล็กๆน้อยๆนะครับในเรื่องในเพลงอาหารหลักห้าหมู่นะครับ
ทำไมแบบนี้มันไม่มี
แล้วก็มีท่าทางประกอบนะครับ
ในนี้มี มีบอก
จากนั้นก็จะถามเด็กๆเกี่ยวกับรายการอาหารที่รู้จักนะครับ
นี่ไง
แนวคำตอบก็จะเป็นรายการเชฟกระทะเหล็กนะครับ เป็นรายการ รายการ MasterChef Thailand MasterChef Junior นะครับ ที่เด็กๆรู้จักนะครับ จากนั้นนำสู่ในขั้นที่สองนะครับนะครับ ขั้นสำรวจและค้นหานะครับผมก็บอกเด็กๆทุกคนว่าวันนี้ครูก็ได้จำลองรายการทำอาหารมาไว้ในห้องเรียนนะครับ
แต่นี่เราจะแยกเป็นเออ เป็นนี้เนาะ จะแยกเป็นนี้เราก็ต้องเขียนไง
โดยที่ครูจะสมมุติตัวเองเป็นกรรมการตัดสิน แล้วก็นักเรียนทุกคนเนี่ยจะเป็นผู้เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ โดยการแข่งขันจะจัดเป็นกลุ่มๆนะครับ มีทั้งหมดสามกลุ่ม คละเด็กเก่งกลางอ่อนนะครับ โดยผมกำหนดโจทย์ที่ว่าผมไม่มีวัตถุดิบปริศนาให้นะ ให้เด็กคิดเองครับ แล้วก็มาประกอบกันขึ้นเป็นเมนูพร้อมที่จะเสิร์ฟให้กรรมการ โดยจะต้องเสิร์ฟอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่นะครับ เด็กๆก็จะได้ทำเป็น mind mapping นะครับ แล้วก็โยงออกมาว่าหมู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประกอบด้วยอาหารอะไรบ้างนะครับ ที่ตัวเองนำเสนอ แล้วก็มีการตกแต่งให้สวยงามครับ ต่อมาขั้นอธิบายและลงข้อสรุปนะครับ เด็กๆก็จะได้มานำเสนอหน้าชั้นเรียนนะครับ ผมก็ได้ลงข้อสรุปร่วมกับเด็กๆในห้องนะครับ ว่าที่นำเสนอเนี่ยถูกหรือเปล่า หมู่หนึ่งเนี่ยประกอบด้วยเนื้อสัตว์เนี่ยเด็กๆใช้เนื้อไก่เนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับ สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เราก็ได้ลงข้อสรุปร่วมกันนะครับ
กำลังหา
นำสู่ขั้นต่อมานะครับ ขั้นขยายความรู้นะครับ ในขั้นนี้ผมก็จะบอกเด็กๆว่าวันนี้ครูก็มีเมนูอาหารของครูมาเหมือนกันนะครับ ซึ่งเมนูอาหารของครูเนี่ยเป็นอาหารที่ใกล้จะสาบสูญแล้ว เป็นอาหารพื้นถิ่นนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการบูรณาการหลักสูตรท้องถิ่นด้วยนะครับ อาหารที่ผมนำมาผมก็จะฉายภาพให้เด็กได้ลองทายนะครับ ซึ่งจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ เด็กๆไม่รู้จักอาหารชนิดนี้เลยนะครับ ไม่รู้แล้วก็ไม่เคยรับประทานด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่เฉลยว่าเป็นเมนูอะไรนะครับ จากนั้นผมก็ให้เด็กดูวีดิทัศน์นะครับ วีดิทัศน์เป็นวีดิทัศน์ เอ่อ หนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นนะครับ ในหัวข้อ The Lost Taste นะครับ ซึ่งรสชาติที่กำลังจะหายไปของจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ได้รับคัดเลือกให้เป็นเมนูเบาะโดงครับ ที่เป็นตำมะพร้าวนะครับ เด็กๆเขาก็จะตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าเป็นเมนูจากบ้านเทนมีนะครับ มีเด็กที่ย้ายมาจากบ้านเทนมีด้วยนะครับ เขาก็เล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ แต่เขาไม่เคยรับประทานนะครับ ครูก็เฉลยว่าเป็นเมนูโบ๊ะโดงนะครับ ก็คือตำมะพร้าวนะครับ จากนั้นพวกเราก็ได้ช่วยกันวิเคราะห์ว่าโบ๊ะโดงเนี่ยมีอาหารครบทั้งห้าหมู่หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีเด็กๆจะเสิร์ฟอย่างไรให้สามารถทานได้ครบทั้งห้าหมู่นะครับ ซึ่งเฉลยก็คือขาดหมู่ที่สองนะครับ ก็คือข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมันนะครับ ในเมนูไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้รับประทานคู่กับข้าว เด็กๆเขาก็เขาก็เข้าใจนะครับว่าเวลาเสิร์ฟเนี่ยคุณครูจะต้องเสิร์ฟคู่กับข้าวนะ มันจะได้ครบทั้งห้าหมู่นะครับ ต่อมานะครับ ขั้นประเมิน ในขั้นประเมินนี้ผมให้ความสำคัญมากนะครับ มีการประเมินหลากหลายรูปแบบนะครับ การประเมินแบบแรกนะครับ เพื่อนก็จะได้ประเมินเพื่อนนะครับ เด็กๆก็จะมีหัวใจคนละหนึ่งดวงนะครับนำไปติดตรงผลงานที่ชอบ โดยมีข้อแม้ว่าห้ามนำไปติดกลุ่มของตนเองนะครับ เด็กเขาก็จะได้ลองฝึกประเมินเพื่อนๆนะครับ ผลงานที่ชื่นชอบนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นครูประเมินนักเรียนนะครับ แล้วก็ครูประเมินการสอนในภาพรวมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสอนทั้ง ห้า ขั้นตอนนะครับ โดยใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้นะครับ ในส่วนของสื่อการสอนนะครับ ผมก็ได้รวบรวมไว้ใน คิว อาร์ Code เดียวกับแผนการสอนแล้วนะครับ ก็คือใช้เพลง เพลงอาหารหลักห้าหมู่นะครับ ใช้ Mind Mapping ใช้สื่อวิดีทัศน์ แล้วก็ใช้ใบงานครับ ในส่วนของการประเมินนะครับ ผมก็ประเมินครบทุกด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านความรู้ ด้านทักษะกระบวนการ ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แล้วก็สมรรถนะสำคัญของผู้เรียนนะครับ ซึ่งก็ได้รวบรวมไว้ใน คิว อาร์ Code นี้แล้วนะครับ หัวข้อต่อมานะครับ การส่งเสริมและสนับสนุนนะครับ ผมก็ได้มีการจัดทำสารสนเทศผู้เรียนรายวิชานะครับ ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองและสาม รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่สองถึงหกครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ ผมก็ได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้พูดคุยกับผู้ปกครองนะครับนำสู่การกรอกแบบนรศูนย์หนึ่งในระบบนะครับ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการพิจารณาทุนการศึกษานะครับ ในภาคการศึกษานี้นะครับ ทั้งนักเรียนรายเก่าแล้วก็นักเรียนรายใหม่ที่เพิ่งได้ทุนเมื่อวานนะครับ เด็กป สี่ มีทั้งหมด สิบสี่ คนนะครับ ได้ทุนไป สิบสอง คนนะครับ เหลืออีก สอง คนนะครับ รายได้เกินนะครับ ไม่สามารถพิจารณาให้ได้จริงๆนะครับ ผมก็กรอกข้อมูลตามความเป็นจริงนะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของงานวิชาการแล้วก็งานอื่นๆนะครับ ผมก็ได้รับการนิเทศภายในนะครับ เทอมนี้ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ก็ใช้แผนในเรื่องของอาหารหลักห้าหมู่นะครับ แล้วก็เป็นคุณครูจัดซื้ออาหารกลางวันวันพุธครับ แล้วก็เป็นโค้ชแล้วก็เป็นกรรมการตัดสินกีฬาแชร์บอลนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของการประสานความร่วมมือก็มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองนักเรียนนะครับ มีการพูดคุยนะครับในการในกลุ่มไลน์แล้วก็มีการติดต่อทางโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็มีการประสานความร่วมมือกับชุมชนนะครับ เวลามีงานวันสำคัญสำคัญนะครับ ก็พานักเรียนเข้าวัด แล้วก็ แล้วก็ให้ความร่วมมือกับทางรพสตนะครับ ในเรื่องการตรวจสุขภาพของเด็กๆนะครับ เวลากระชั้นชิด ต่อมานะครับ ในส่วนสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นส่วนของการพัฒนาตนเองนะครับ ผมก็ได้เข้าอบรมนะครับใน agenda ก็คือในหัวข้อที่ผมสนใจนะครับ หลักๆก็จะเป็นในเรื่องของจิตวิทยาการศึกษานะครับ อันนี้ผมก็ผ่านหลักสูตร แอค นะครับ ก็คือการบำบัดแล้วก็การยอมรับพันธสัญญานะครับ จากของมมสนะครับ แล้วก็เป็นวิทยากรนะครับ ล่าสุดก็โครงการเปิดบ้านนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์นะครับ ผมก็ยังทำวิจัยนะครับ ก็คือทำอยู่ตลอดต่อเนื่องเลยนะครับ เป็นวิจัยในเรื่องของภาระทางอารมณ์นะครับ ก็คือ emotional labor นะครับ อันนี้ทำร่วมกับ สาม ประเทศนะครับ ก็คือไทยเกาหลีใต้ แล้วก็อินโดนีเซียนะครับ สุดท้ายนะครับ เป็นการเผยแพร่ผลงานนะครับ ล่าสุดนะครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจของผมมากเลยนะครับ ก็คือได้รับการตอบรับให้ตีพิมพ์ในวารสารต่างประเทศในระดับนานาชาตินะครับ ปรากฏในฐานข้อมูล อี ริก นะครับ ก็คือ Journal of Education and Learning นะครับ อันนี้ก็ได้รับการตอบรับให้ตีพิมพ์นะครับ ในปีที่ สิบสี่ ฉบับที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ก็คือปีหน้านะครับ โอเค สำหรับผมนะครับ สุดท้ายก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ แล้วก็คณะครูทุกท่านนะครับ ที่ได้มีส่วนในการให้คำแนะนำนะครับ ให้การส่งเสริมสนับสนุน แล้วก็ให้กำลังใจด้วยดีเสมอมานะครับ สำหรับผมก็ต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ